อ่าสวัสดีครับทุกคน พี่ณหายหน้าไป หลายวันหลังจากที่บอกว่าจะปล่อยการตั้งค่าแล้วก็ บอกวิธีเทรดให้พวกเรานะครับก็ขออธิบายตรงนี้ก่อน วันนั้นตั้งใจจะปล่อยแล้ว <coughs> ทีนี้เกิดเหตุอย่างนี้ อืมมันไม่เสถียร ดังที่อยากจะได้นะครับ แล้วก็การอธิบายเพื่อให้พวกเราทำตามได้เนี่ยมันโอ้ ประเมินแล้วน่าจะยุ่งยากมากเพราะว่าเป้าหมายคือต้องการให้ทุกเพศทุกวัยที่ อายุถึงที่จะทำเทรดออนไลน์ได้เนี่ยสามารถเรียนรู้ได้เนาะมันก็ตั้งแต่เท่าไหร่ สิบกว่าๆยันไม่จำกัดอายุ ประมาณสิบแปดขึ้นไปนะครับ เอาละ ก็ ยังเหลือเวลาจากวันนั้นนะก็ยังเหลือเวลาอยู่พี่นัทตั้งเป้า deadline ไว้ที่ วันที่ยี่สิบ อ่า เอาเวเอาเวลาจริงๆก็ประมาณวันที่สิบเก้านี่แหละสิบเก้าช่วงเที่ยงคืนหน่อยๆนะครับ เป็นเวลาสำคัญ <laughs> เวลาเกิดของลูกสาวสุดเลิฟน้องหยกนะครับ ก็ทันเวลาทันเวลาพอดี นะ เรามาดูกันทำไมพี่ณถึงมั่นใจและก็ว่าทันเวลาแล้ว ดูได้จากประวัติเทรด อ่ะนี่คือการทดสอบวิธีนะครับ ดูนะจ๊ะ วันนี้เวลาเมืองไทยมัน ยี่สิบสามห้าสิบแปด นะ ยี่สิบสามห้าสิบแปด วันที่สิบเก้า อืม มิถุนาสองห้าหกสี่ อันนี้เป็นเวลา เวลาในเครื่องเวลาในเครื่องที่ตั้งไว้นะครับโอเค ก็เทสเนี่ยเห็นความ นี่ขนาดพี่ณทำเองนะไอตัวชุดเก่าชุดเก่านี่ขนาดพี่ณทำเองนะครับ มันเกิดความผิดพลาดจากการดูหน้าจอเพราะเราเพราะว่าเรายังเทรดแมนนวลอยู่มันต้องจำเยอะ นะจำเยอะจำเส้นต่างๆเยอะ อ่าแต่ว่าความแข็งแรงแล้วก็แก่นนะมันได้แล้วแหละ เห็นไหมครับ ต่อเนื่องเป็นชุด อ่าทีนี้ก็เลยตัดสินใจเช็ค ปรับการตั้งค่าอีกหนึ่งรอบเนี่ยครับปรับการตั้งค่าก็จะประวัติก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อจับจุดสังเกตต่างๆนานา เห็นไหม อ่าเอาละพอจับจับจุดต่างๆได้แล้วประมาณสัก สี่ห้า จุดประมาณนี้นะครับก็เริ่มจากประวัติตรงนี้เนาะก็เริ่มที่ตรงนี้ เงิน demo นะครับ test แล้วก็ต่อเนื่อง อ่า พอได้เสร็จปุ๊บก็ตรงนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่ก็เลยกดทิ้งไปนะครับกดทิ้งไปเช็คจุดบางจุด เสร็จแล้วก็เอาจุดที่ได้จากการตั้งค่าล่าสุดเนี่ยครับ มาทำต่อ เห็นไหม นะแล้วก็สิ่งสำคัญก็มาดูเวลาทีนี้ เวลาในการในการเกิดจุดกด ก็พอรับได้พอรับได้นะครับ เป็นเวลาปกติอยู่อลองดูดีๆนะ ดูทุกมุมนะครับ บุกถึงการจัดการเงินต่างๆนานาและก็สำคัญคือสามารถถ่ายทอดให้พวกเราทำตามได้แบบเรียนรู้ไม่ยาก อ่ะ เอาละทีนี้ ปั๊บ อยากให้พวกเรามั่นใจว่า บี โฟร์ เอส ไม่ได้มั่วนะครับพอจับแก่นได้เสร็จปุ๊บทีนี้มันจะมีผสมกันระหว่าง indicator มาตรฐานนะ อ่ามันจะผสมกันหลายหลายอย่าง indicator มาตรฐาน นะครับ แล้วก็ indicator ที่พี่ณดึงมาจากกลยุทธ์ต่างๆอ่า strategy ต่างๆในการเทรดนะครับ แล้วก็เอามา เอามาหาจุดต่ำสุดสูงสุดของของราคา ไอ้ฟังฟังไว้หน่อยแล้วกันนะว่าไม่ได้มั่ว ก็คราวนี้มันง่ายขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวจะปิดให้ดูทีละตัวเลยนะ อ่าเริ่มจาก แป๊บนึงเตรียมหน้าจอก่อน F อะไร Control F สี่ อ่ะมาดูกันทีละตัวเลยนะเปิดการตั้งค่าแบบนี่เลยนี่มาดู ก็ปิดให้หมดก่อน ก็จะเหลือแต่เส้นราคาใช่ไหม ก็เอา บี บี ขึ้นมาก่อน ไหนอะ บี บี พาร์คอ่ะ บี บี เนี่ย มันดีอย่างหนึ่งคือ เส้นพวกนี้มันจะไม่เปลี่ยนตำแหน่งเลยเอาพูดภาษาง่ายๆก่อนนะภาษาง่ายๆก่อน แดงส้มเหลืองอ่าแล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งมาคล้ายๆกัน นี่ ก็เป็นแดงส้มเหลืองเหมือนกัน บี บี เป็นเป็นตัวใหญ่แล้วก็ alligator มาเป็นตัวเล็ก <laughs> บอกการเปลี่ยนแปลงใน บี บี เห็นไหมมีหลักมีการนะบอกบอกการเปลี่ยนแปลงใน บี บี นะครับ เสร็จแล้วก็ทีนี้ก็หาจุดตัดละหาจุดตัดก็ต้องเอา เอาเอาเอามีหลักการขึ้นมาหน่อยนะจะได้สบายใจกันนะ ก็เพิ่มเข้ามาปั๊บอ่าเส้นขาว อ่า ไอ้นี่คือกลยุทธ์ใส่กลยุทธ์เข้าไปกลยุทธ์คือกลยุทธ์อาม่าใช้อาม่าเทรดนะครับ ภายใต้รูปแบบ pattern มาตรฐานคือ rainbow pattern ก็คือมีการตัดพุ่งเข้าหาเส้นใดเส้นหนึ่งเป็นหลัก นะ ทีนี้ก็เพิ่มอีลุงตุงหนังเข้ามา พอเข้าใจหลักการใช่ไหมครับก็พอเพิ่มทุกเส้นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ นี่อย่างนี้เนาะ ทีนี้พอรวมแล้วมันก็จะง่ายทีนี้ง่ายยังไงอย่างเช่นจุดเนี้ยจุดเนี้ย เราดูเส้นกลาง alligator เส้นส้มนะครับวิ่งตัดขาวดูนะความง่ายไหมนะวิ่งตัดขาว แล้วก็ตัดเส้นฟ้าคือเส้นราคา แล้วก็กลุ่มของเส้นฟ้าจะมีอยู่สี่เส้น สี่เส้นจริงๆมีห้านะกลุ่มของเส้นฟ้าเนี่ยเช็คถึงห้าเส้นเลยนะครับเพราะว่าการเรียงลำดับกลุ่มของเส้นฟ้าเนี่ยฟ้ากับเขียวนี่นะมันจะมีผลกระทิศด้วย ถ้าเรียงอย่างนี้ตืดตืดเนี่ยเส้นส้มตัดเรียงอย่างนี้นะตืดตืดตืดอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ย โอเคมันก็จะบอกบอกเอ่อ บอกทิศบอกความแข็งแรงได้แล้ว มาถึงตรงเนี้ยก็ โอกาสที่จะเกิดทิศขึ้นสูง สูงนะครับ แล้วก็มายืนยันโดยการให้ส้มตัด ผ่านคู่ม่วง จะเห็นไหมครับจะเป็นม่วงหนาม่วงบางนะต้องต้องตัดม่วงหนามาม่วงบาง ทีนี้ตำแหน่งของเส้นม่วงหนาม่วงบาง เราต้องเทียบกับเส้นขาวบางนี่ ถ้ามันเทสถ้าเส้นส้มมันตัดม่วงม่วงหนาม่วงบางหลังเส้นขาวบางแบบนี้ การเรียงทุกอย่างเป็นอย่างนี้นะกดขึ้น นะครับกดขึ้น เห็นไหม ทีนี้เพื่อให้มันจบทีเดียวเลย ไอ คิว Option เขาปล่อยสคริปต์ออกมาแล้วก็พี่นัทถามผู้จัดการแล้วเนี่ย มีไว้เพื่อให้พวกเรา ในอนาคตนะครับ กำลังพัฒนาอยู่ แต่ถ้าปล่อยออกมาบนแพลตฟอร์มขนาดนี้คิดว่าของจริงแล้วล่ะ เดี๋ยวต่อไปได้ใช้จริงแน่การเทรด auto นะครับ ก็คือเราก็ สามารถเขียนสคริปต์เส้นต่างๆตัดกันได้ในอนาคตนะ เนี่ยการเรียงตัดอย่างเงี้ยเส้นหนึ่งเส้นวิ่งตัดเป็นลำดับอย่างเงี้ยยังไงก็เขียนได้ไม่ยากเลย เห็นไหม พี่นาก็เลยใจเย็นสุดๆเพื่อให้ทั้งระยะสั้นกลางยาวในการเทรดเราเสร็จ อ่า เตรียมเป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกสาวแล้วก็ทุกๆคนนะครับ อ่าดูดีๆนะคิดว่ายากไหมเนี่ย ตืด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 ทีนี้ ตัดมีทิศทางนะไม่ใช่มั่วนะ ทุกเส้นตัดถ้ามองทุกเส้นตัดเส้นส้มก็มันมันจะพุ่งเข้าหาเส้นแดง ของ alligator แล้วก็เช็คเช็ค recheck อีกทีหนึ่ง โดยการใช้เส้น บี บี กำกับ เป็นคู่แดงเห็นไหมครับ อ่ะมันเราจะมีเราจะมีแก่นมี มีวิธีการดูที่เรียนรู้ไม่ยาก นะซึ่งวันๆเราจะจุดอย่างเงี้ย โอ้นะ <laughs> ทางเทรด manual เทรด auto ทีนี้มันไม่ได้มีแค่จุดเดียวเลยมันมีตอนนี้ที่จับภาพนิ่งมาให้ได้แล้วนี่นะจับภาพนิ่งนะครับก็ สมมุติว่าจุดนี้นะจุดนี้แต่ว่า เส้นส้มขยับมาตัด เส้นฟ้าอย่างเงี้ยก่อนตัดขาวก็จะบอกอีกแบบหนึ่ง เส้นม่วงขยับเส้น ขาวขยับอะไรเงี้ยแต่ลักษณะก็จะเป็นหลักการเดียวกันหลักการก็คือเส้นทุกเส้นตัดเส้นส้มพุ่งเข้าไปหาแดง เส้นทุกเส้นตัดเส้นส้มพุ่งเข้าไปหาแดงเห็นไหมครับ เนี่ยคือ rainbow pattern โอเคไหมจ๊ะ อ่า ส่วนการบอกทิศและความแข็งแรงก็คือดูว่าส้มตัดเส้นทุกเส้นเรียงลำดับยังไงเนี่ยเท่านั้นเอง นะครับมันก็จะ ลำดับการเรียงของเส้นที่ตัดกับเส้นส้มเนี่ยก็จะบอกทิศ แล้วก็บอกความแข็งแรงแล้วก็ยืนยันความแข็งแรงไปด้วย เฉพาะจุดจุดเนี้ย ตั้งแต่พี่นักกดมานะกดขึ้นไม่เคยพลาดเลย อย่างเงี้ย ไม่เคยพลาดเลย จุดแบบเดียวกันนี่แหละ ถ้าเส้นเขียวบางกับฟ้าบางซ้อนกันสนิทนะครับจุดแบบเดียวกันนี่นะซ้อนกันสนิทจากขึ้นกลายเป็นลงนะ เออจากขึ้นกลายเป็นลง นะครับ เห็นไหมตรงนี้ อย่างนี้เป๊ะเลยนะ ตัดทุกเส้นแบบนี้เป๊ะเลยเพียงแต่ว่าต่างกันนิดเดียวคือเส้นนี้ขยับมา เส้นฟ้ากับเส้นเขียวบางมาซ้อนกันสนิทคือซ้อนทับซ้อนกันเลยนะ อ่า ก็จากเป็นขึ้นก็กดลง เห็นไหมครับ พอตามทันเนาะ อ่า พี่แนกก็เลยมั่นใจแล้วว่า พวกเรา ที่มีการตั้งค่าชุดนี้แล้วก็คลิปติวเนี่ยจะสามารถเรียนรู้ได้ไม่ยากแล้วทีนี้นะครับก็ เดี๋ยวเมื่อพี่ณปรับเข้ามาใช้ Area Indicator มาตรฐานคือค่ามาตรฐานเลยนะ อ่ะจะไล่ให้ดูทีหนึ่ง บี บี มาตรฐาน ทั้งค่าและสีไม่ได้ปรับเลยเอาตาม ไอ คิว Option เลยนะครับ Alligator มาตรฐาน นะครับ เส้นขาวคือ แอล เอส เอ็ม เอ เนี่ย ALMA ALMA ไม่ใช่ แอล เอส เอ็ม เอ ALMA นะครับ ALMA เอ แอล เอ็ม เอ ก็เป็นค่าที่ ไอ คิว Option Guideline มาคือเส้นมาตรฐานที่ ที่ ไอ คิว Option Guideline มาจากกลยุทธ์ strategy ของการใช้ ALMA ในการเทรดนะครับ เส้นม่วงก็ตามตามตามเอามามันจะมันจะต้องใช้ประกอบกัน นะครับ ส่วนเส้นพี่นะที่พี่นะเพิ่มเข้ามา จากประสบการณ์ก็คือ เอ่อเส้นเขียว ฟ้าบางเขียวบางแล้วก็ขาวบาง เนี่ยนี่คือเส้นประสบการณ์ นะครับ อ่ะทีนี้ก็ test อย่างที่พวกเราพวกเราเห็นนั่นแหละจนได้ pattern จนได้ pattern อิง pattern มาตรฐานสากลคือ rainbow pattern ก็คือมีเส้น fast ตัดเส้น slow เข้าไปหาเส้นฐานหรือเส้น main นะครับ อ่าฮะประมาณนี้เป็นไงจ๊ะ อ่ะน่าจะเกิดความสนุกที่จะเรียนรู้นะครับ เอาละครับเที่ยงคืนสิบเอ็ดนาที ของวันที่สิบเก้าเดี๋ยวต้องโทรหาลูกสาวละ โอเคนะจ๊ะ โอเคครับก็รอฟังข่าวดีพรุ่งนี้วันอาทิตย์ ก็จะทยอยส่งการตั้งค่าให้แล้วก็ ทยอยทำคลิปให้คราวนี้จะได้เทรดกันยาวๆแล้วนะครับ โอเคนะจ๊ะชาว บี โฟร์ เอส ทุกคน